สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้ลุงพานทองใจดีพามาที่ บ้านเอื้ออาทรศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็น บ้านที่ลุงพานทองอาศัยอยู่นะครับ สำหรับภาพนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆนะครับ แต่เราก็จัด ให้ดูดีให้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น แล้วก็ ดูกว้างนะครับ ที่จริงแล้วเป็นห้องเล็กๆ เราก็เปลี่ยน จากที่เรานอนอยู่ที่พื้นกันนะครับ มาเป็น เตียงสองชั้น แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น โต๊ะทำงานนั่งทำงานดึกๆกันได้แบบไม่รบกวนกันนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมห้องนอนเล็กๆกันได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพานทองใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ